หมอเอนะครับทันตแพทย์วิชยากิษณโรมครับ
คือเป็นลูกครึ่งอินเดีย
ใช่ครับ
แต่อย่างนี้ก็คือแบบมา
ขี่พรมอ่ะ
เจ้าหญิงจัสมินอันโน้นอันนี้
ใช่
เจ้าหญิงเจส ประเภทหนังนี่ชอบหนังประเภทไหน
comedy กับผีอะครับ
จะได้แบบลุ้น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 แบบนั่งๆแบบ
อ่า
หุยผี หุย ผีอะแตง
ฉันบอกเลยนะเรื่องของการแข่งขันนะฉันไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
ฉันบอกเลยนะเรื่องของการแข่งขันนะฉันไม่เคยชนะเลยอะ
ผมขอเลือก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุณหมอขา
ฉีดยาหนุนหน่อย
เอ๋ยพบกับเราสองคนนะคะแม่อ๊อฟปองและก็ลูกปิงปองนะในรายการนี้นะคะผมแล้วก็พร้อมที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับคุณหมอสุดหล่อที่แบบว่าเห็นแล้วต้องน้ำเดิน
จ้า เห็นแล้วมันเสียวไอ้พวกคุณหมอเสียวฉันจะไปกว้านมาในรายการนี้ให้หมด
วันนี้เราอยู่ที่ร้านพาตาแพลนเทชันนะครับผมอยู่ที่ซอยพระแม่มหาการุณหรือว่าซอยติวานนท์ปากเกร็ด56นะฮะเป็นร้านอาหารสไตล์ไทยฟิวชั่นมีทั้งโซนอาหารญี่ปุ่นด้วยและที่สำคัญคือร้านเนี่ยตกแต่งเป็นแบบว่าเรือนกระจก
จริงเราร้านดีมาก
ร้านดีมากตกแต่งไปด้วยนะต้นไม้ดอกไม้แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายทั้งด้านในร้านแล้วก็ด้านนอกร้านนะครับบอกเลยว่าต้องมานะจ๊ะ
ต้องมาจ้า อุ้ยแม่
ปอบไหม
ขออีกทีหนึ่งได้ไหมให้มันแบ๊วกว่าเดิมให้มันเสียวเลยอุ้ยแม่
โอเค อะไรจ๊ะ
วันนี้มีมอเตอร์ไซค์ด้วยมอเตอร์ไซค์เข้าเหรอจ๊ะ
มีมอเตอร์ไซค์แต่ซีนเปิดแล้วจ้า
แม่ก็ต้องเปิดให้มันใหญ่ให้มันก็ว่าฉันไม่รู้มาก่อนว่ามันมีมอเตอร์ไซค์เข้า
เอาแน่นอนเพราะว่ารายการเราตอนนี้เนี่ยคือเป็นรายการใหญ่ขึ้นละ
จริงเหรอ มันใหญ่ขึ้นตัวเราก็บานขึ้นไปเรื่อยๆด้วยวันนี้ต้องแบบมีมอเตอร์ไซค์แล้วเราขอเป็นพริตตี้ล้างรถได้ไหมล่ะ
ใช่ เอาได้สิจ๊ะ เอาลองเลยไหม
แม่บอกไปเลยแม่บอกเลยอ่ะพริตตี้นายวันนี้
อ่ะ มึง
ฉันเหรอ สวัสดีค่ะน้องแอปเปิ้ลหวาน
เอามีน้องเอมอนหวานใช่ไหมอันนี้ขอเป็นน้องมะนาวจีนแล้วกันนะคะขออนุญาตแนะนำสินค้าในวันนี้ค่ะและนี่คือ Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นพรีเมียม 125 cc สีสันนี่บอกเลยนะคะว่าสดใสมาก สไตล์ modern classic รูปทรงสวยแถมเบาะนั่งสบายทั้งคนขี่และก็คนซ้อนส่วนบริเวณใต้เบาะนั้น
Yeah. Oh my god. ฮะ
สามารถจุของได้เต็มๆจุใจเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณแม่
จริง
ส่วนของหนูนะคะชีวิตก็จะ smart เมื่อมีจักรยานยนต์ Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่ มีเครื่องยนต์ Blue Core ที่ทำงานประสานกับระบบไฮบริดช่วยเพิ่มเสริมเติมเยอะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานทั้งสมรรถนะ ความประหยัดความสะดวกสบายและรักโลกที่สำคัญรับประกันไปถึงเลย
อ่าฮะ 5 ปี
500,000 100,000,000 40 หมื่น
มึงเอาแค่5 ปีพอ
5 ปีหรือประมาณ
5 ปี
50,000 กิโลเมตรค่ะ
ถูกต้องครับความสุขกับสิ่งที่ใช่ชีวิตมีคลาส smart แบบไฮบริด
ยามาฮ่า Grand Filano Hybrid ใหม่ซื้อได้ที่ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทั่วประเทศมาใช่ไหม ย่าโซเชียล เป็นยังไงล่ะ ล้างรถไหม
ล้างเลยสักหนึ่ง
ล้างรถไป
ล้างล้อด้วยล้างล้อล้างล้อ
ล้างล้อปุ๊บ
ล้างล้อปุ๊บ
เอามานี่
ยังไม่เปิดวาร์ปฉันจะขอบอกโปรไฟล์เขาก่อน
ไง
คุณหมอขาในวันนี้เนี่ยชื่อว่าคุณหมอเอค่ะเป็นหมอฟันลูกครึ่งไทยอินเดียแล้วก็ผิวเข้มหน้าคมมีหนวดเคราเบาๆแบบเซ็กซี่วาร์ปที่อยู่ในมือกูนี้ก็คือสเปคกูเลยกูเป็นคนชอบคนหน้าคม
ชอบหน้าคมหน้าแขก
ใช่
คนจีนมาแม่บอกแม่ชอบจีน คนไทยมาแม่บอกแม่ชอบไทยแม่ไปนู่นค่ะ
อะไร
โรงเรียนนานาชาติค่ะ
อ๋อไป
พ่อก็แม่เข้าไปเลย
นี่แต่ว่านี่ให้ดูวาร์ปก่อน ก็คือหุ่นแซบ
คือสัดส่วน figure เขาอะคือมันได้หมด
อ่ะเดี๋ยวดู figure เขาดู figure เขา ดู figure เขา
อยากเป็นป๊อปคอร์นจังเลย
อันนี้เอาถ้วยไอติมจ้ะ
เอาเลย
อันนี้คือถ้วยไอติมจ้ะ
นั่นแหละ
แล้วมีอีกอันนี้คือเป็นวันสบายๆของเขา
เขาสบายแต่เราไม่สบายค่ะ
เราค่อนข้างปวดบริเวณใต้ท้องน้อย
เราบอกเลยว่าหัวใจก็เต้นนะแต่มันมีตัวอื่นที่เต้นกว่าแต่หัวใจของเราอีก
ปกติหัวใจของเราจะเป็นตึบตึบตึบแต่ข้างล่างคือมันตุบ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 
ตุบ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 
เดี๋ยวเราจะ บอกส่งวาร์ปให้หลังจากที่ทุกคนดูรายการจบแล้วให้เข้าไปดูวาร์ปและภาพแซ่บๆของคุณหมอได้ในเพจของเราคุณหมอขาฉีดยาหนูหน่อยได้เลยนะคะดูจบแล้วเนี่ยรีบไปกดติดตามเพจกันด้วยนะจ๊ะ
พูดอยู่นั่นแหละหนูนี่พร้อมจะโดนคุณหมอเขาฉีดยาแล้วเปิดตัวคุณหมอเลยค่ะคุณหมอเอค่ะ
คุณหมอขา ฉีดยาหนูหน่อย
จินนี่จ้าจินนี่จ้าเป็นยังไงวะ
ไป มา
จินนี่นะจ้ามันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเย้ ตอนรับคุณหมอ
ได้เลยและนี่ก็ คือคุณหมอ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมหมอเอนะครับทันตแพทย์วิชยากิษณโรมครับ
เป็นทันตแพทย์มานานหรือยังคะ
เป็นมา 5-6 ปีแล้วครับ
คือหน้าคมหน้าแบบแขกๆเงี้ยคือเป็นลูกครึ่งอินเดีย
ใช่ใช่ครับ
แต่อย่างนี้ก็คือแบบมา
ขี่พรมอ่ะ
โอ้ย
เจ้าหญิงจัสมินอันโน้น
ใช่
เจ้าหญิง
แล้วมีชื่ออินเดียไหม
มีเป็นชื่อที่พ่อตั้งให้มันชื่อมุสลิม
ชื่ออะไรครับ
ครับ ไม่ค่อยได้บอกใครอะ
เอาก็บอกสิเราอยากเป็นคนพิเศษไง
อยากรู้ว่ามันต้องมีเพราะเราจะชินกับแบบชื่อจีนถูกไหม
ใช่
ชื่อจีนแซ่นู้นแซ่นี้เจนนิเฟอร์คิมอะไรอย่างเงี้ย
แซคคิมอย่างเงี้ย
พ่อตั้งให้ว่าชื่ออาลี แล้วทีนี้ก็โดนเพื่อนเพื่อนล้อหน้าโรงเรียนจะมีโรตีขายอะไรเงี้ยเขาก็จะล้อแบบเนี่ยตอนเย็นไปขายโรตีปะเนี่ยอะไรเงี้ย
แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันล้อสิ่งที่เราแบบเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เออผมว่า อ่า
เหมือนเราตอนเด็กๆเงี้ยเพื่อนชอบล้อเราอีตุ๊ดอีกระเทยอะไรเงี้ยเราไม่ชอบนะเราโกรธนะเราก็เลยบอกเลยเดี๋ยวมึงเจอกูดูด
ยังไง แล้วจากนั้นเพื่อนมันยังล้ออยู่ปะ
เพื่อนก็ล้อแล้วเราก็ลากเข้าไปในห้องน้ำ
รอไป
แล้วตอนเด็กๆคือแบบว่าเรารู้สึกเราเป็นปมด้อยไหมคะพอเราเป็นลูกครึ่งแล้วเราหน้าไม่เหมือนคนอื่นๆหน้าไม่ค่อยเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยหน้าคมกว่าอะไรเงี้ย
ก็นิด นิดนิดหน่อยครับอย่างโดนล้อเรื่องจมูกเยอะเพราะว่า
ไหนล่ะไหนขอดูสิ
จมูกโด่ง
จริงจมูกเธอโด่ง
แล้วตอนเด็กเพื่อนเขาจะไม่ค่อยเขาไม่มีจมูกเขาก็บอกว่าผมมาผิดปกติ เออผมเป็นเนื้องอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาเลย
เฮ้ย
เหรอเพราะ
เอ้า
<laughs> ที่จมูก
อันนี้คือเป็นเนื้องอกทุกปีนะ
อันนี้งอก เรื่อยๆด้วย
งอกเรื่อย
ก็คือตอนนี้ 2,564 ใช่ปะงอกประมาณนี้แต่พอ
ๆเออ
84อ่ะคือเป็นแรดเลยนะ แม่กูคืออย่างนี้เลยนะ คือถ้าสมมตินั่ง time machine ไปอ่ะตอนเด็กอ่ะ
เออ เขาก็คมเหอะหรอก
เรานี่เป็นกระเทยในห้องก็คือหูเสียวนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบ มันเป็นโครงเหมือนคนใต้มากกว่า
ไม่แต่ว่าถ้าเนี่ยเราบอกเลยนะเราพูดเนี้ยเนี่ยเป็นสเปคนะคือเราเป็นคนชอบคนหน้าแขกๆเราเคยมีแฟนเป็นแบบ
อืม
อย่างเงี้ย
โอ้
3 รอบติดไม่หยุด
ฮะ เขาทำอะไรอ่ะ
3 รอบติดไม่หยุดแล้วก็น้ำท่วม
ช่วงที่กรุงเทพน้ำท่วม ก็คือช่วงเดียวกันน่ะเหรอคนคนนั้นเขาทำให้กรุงเทพน้ำท่วมเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โหผัวแม่นี่มันฤทธิ์ดี
จนแบบแสบร้อนอะเหมือนตกกระทะทองแดงอะ
หรอคือ confirm แม่
จริง
confirm แล้ว
confirm แล้ว อย่างนี้ก็คืออึด
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่ด้วย คุณหมอ
เป็นหมอฟันเป็นหมอเนี่ยฟันดุไหม
ถึงเป็นหมอฟัน
หมอ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นหมอฟันอะดุไหมตอนทำอะ
อ๋อก็
ตอนอยู่ในอาชีพ
จริงๆก็ไม่ได้ดุมากนะครับก็บอกอธิบายเขาคนไข้เขาตามเหตุผลส่วนตัวก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นนะครับ
ครับ แล้วทำไมเวลาเขาคุยกับกูอะเขาไม่มองหน้ากูนะเขาไม่
แต่เขาดู
มองมอง
สบตาแต่ว่าเขาคุยกับมึงเขามองหน้ามึงตลอดเลยแสดงว่าเขาชอบกูแล้วเขาเขินเว้ย
ฟังก่อนนะคะ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ได้เขินเขาไม่ได้เขินค่ะเขามองทางนี้เขาไม่ได้มองหน้าค่ะเขามองฟันค่ะ
ทำไมอะ
เมื่อกี้เนี้ยระหว่างเข้าในรายการอะคุยอยู่ปิงปองฟันหน้าผุนะ แล้วสมมติเราเป็นหมอฟันใช่ป่ะพอมันแบบจังหวะ moment ที่แบบว่าเตงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่ามาอ๋อ
มีการแบบดูดดื่มมีการ kiss กันมีการจูบกันอย่างเงี้ย
มันจะมีเบรกไหมว่าเฮ้ยลิ้นไปสัมผัสโดนฟันผุของเขาแล้วแบบเธอฟันผุนะ
ใช่ เธอเอายาชาเลยไหมอย่างเงี้ยแล้วก็
ลองได้ไหมอ๋อลองใช่
ลองกับออฟก็ได้
อ๋อ
ยังไงนะ
ออฟดีกว่า
ยา
เฮ้ย
ไหนโอ้ยไหนมืออ๋อ
<laughs>
มันยังไงมันยังไงมัน
อ่าสมมติว่าสมมติเห็นเราฟันผุอะไรเงี้ยก็แบบ อย่างนี้แทน
อ้าวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเหรอที่ให้สาวดำอ่ะแล้วถ้าสมมติเจออย่างแม่ฟันที่มันดีเลยคือเรียงสวยงามเลยอย่างนี้อ่ะ
เมื่อฟันสวย
เออ โอ้ยฟันสวยมากฟันสวยแต่หน้าไม่ได้สวยนะ ไม่ต้องหง่ำไปค่ะ
เป็นหมอฟันอ่ะก็ต้องเจอคนไข้หลายรูปแบบ
อ่าครับ
มีคนไข้ที่แบบแปลกๆเขาเข้ามาจีบเราบ้างไหม
เคยมีอยู่เป็นเคสถอนฟันแล้วเขาก็พอทำเสร็จก็เสร็จแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย
อืม เสร็จแล้วนานไหมกว่าจะเสร็จ
ตอนนั้น
ได้ไหม
<laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยได้
<laughs> เป็นชั่วโมงได้ไหม
โอ้ย
ทำฟันเป็น
สบายเลย สบาย สบายแล้วพอเสร็จ
ยังไงต่อแล้วไงต่อ
ถึงไหนละอ๋อเขาก็มาดูแล้วเขาก็เห็นเครื่องมืออะไรเงี้ยเครื่องมือใหญ่เนาะแล้วเครื่องมือหมอใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปุ๊บ เฮ้ยเหมือนแม่เลย หรอเขาพูดอย่างนี้หรอ
หรือว่าวันนั้นเป็นกูวะ
ประมาณนั้น
ลักษณะเป็นยังไงตาถลนถลนอย่างนี้ไหมคนไข้ตาถลนแบบนี้ไหมฮะแล้วจมูกเหมือนแรดอย่างนี้ขนาดนี้ไหม
เอ๊ะมึงด่ากูวะเนี่ย
ไม่นะพูดตามอาการเฉย
อ๋อโอเค แล้วสเปกอะชอบแบบไหน
จริงๆผมชอบ คนอายุน้อยกว่าขาวๆ แล้วก็อารมณ์ดี
เดี๋ยวก่อนหมออายุเท่าไหร่
เรา ไปบอกเขา
33นะครับ
เตงเราเกิด32ตอนนี้อายุ32เลยแล้วอารมณ์ดีกันใครเถียงร้ายกับใครเลย
ไม่มึงไม่ใช่คนอารมณ์ดีมึงเป็นคนบ้าค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่เป็นคนอารมณ์แรงไหม
บอก
อารมณ์แรงคืออารมณ์รุนแรงเหรอ
หมายถึงว่าเป็นคนอารมณ์รุนแรงไหมโมโหง่ายไหมหรือว่าเป็นยังไง
ที่ไหนที่ไหนหมายถึงทั่วไป
บนเตียงก็ได้อะ
<laughs> ต้อง
ลอง
อืม
ได้ แล้วเวลาแบบเวลางอนหมอเงี้ยจะต้องแบบว่าง้อยังไงอะ
<laughs> เล่นมุกผมก็โอเคแหละเดี๋ยวผมก็ลืมละ
ไวยพจน์เพชรพืช
เฮ้ย
ไวยพจน์เพชรพัฒน์
เฮ้ย
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ถูกแล้ว
มีผัวได้เลย
<laughs>
อารมณ์ดียัง
อารมณ์ดีแล้ว
คนที่เขาจะมาเข้าอยู่ในใจคุณหมอเนี่ยหรือที่ผ่านๆมาเขามี character แบบไหนใส่คนเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องคุยกันแล้วโอเคอะครับคลิกกันเป็นคนไม่คิดเยอะอะสบายสบาย
เป็นคนสบายๆแล้วถ้าจะประเภทหนังนี่ชอบหนังประเภทไหน comedy หนังผีหรือว่าหนังซีเรียสไซไฟหนังบู๊
น่าจะ comedy
comedy กับผีอะครับ
จะได้แบบลุ้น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 แบบนั่งๆแบบ
อ่า
หุยผี หุย ผีอะแตงผีอะว้ายกลัวค่ะ
นี่แล้วตอนนี้ทำแต่ว่าเป็นหมอฟันอย่างเดียวเหรอหรือว่ามีธุรกิจอื่นๆด้วยคะ
เปิดคลินิกแล้วก็เปิดฟิตเนส
ที่ไหนคะ
คลินิกผมมี3ที่ครับชื่อ Toothbox Dental Clinic ครับมีที่เซนต์คาเบียนครับแล้วก็มีที่
ครับ
BTS บางหว่าแล้วก็โครงการ Food Villa ครับอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์ครับ
แล้วมีอะไรอีกแล้วมีอะไรอีก
มีคลินิกกายภาพครับแต่อันนี้อยู่ต่างจังหวัด
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
นั้นนะคะ
อยู่ศรีสะเกษครับชื่อ Flex
เฮ้ยคุ้น
ไปอยู่ถึงศรีสะเกษเลยเหรอ คุณขา
ก็
แล้วมีคนช่วยดูแลหรือยัง
เพื่อนๆครับช่วยกันดูแล
อ๋อ
ทำไมเขาช่วยดูแลคะ
ไม่ต้อง หนอ
อุ้ยแม่สกิดกันน่ะ
ใช่ไหม กูมึงว่ากูได้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาชอบเด็กๆกว่าแล้วแม่หน้าแก่
ไม่แต่ว่า
คือไม่เกี่ยวกับอายุคือไม่น่าแก่เลย มัน
ต้องตลก
แต่เขาดูแลตัวเองดีมากเลยนะ นี่คือนั่งคุยกันอยู่แล้วคือมองแบบแผงอกเขาตลอดเวลาดูแลตัวเองมานานยัง
จริง ชาว
ชอบมาทำอาหารเองนะครับ
ทำอะไรปกติเมน
เออู
ผมชอบกินปลา
โอ้ยนี่ก็กินปลาชอบกินปลาอันนี้ก็กินปลาเหมือนกันลงไปล่าเองเลย
ที่พี่อ๊อฟกินปลาเนี่ยไม่ใช่ว่าปลาที่เราหาตามน้ำตาปลานะคะ
ปลาอะไรครับ
เป็นที่อยู่ตรงตีน ได้ไหมอย่างนี้เขา
โอ้โห
อะไร
นี่มึงกินไม่หยุดปากเลยนะคะกำลังคุยกับผู้ชายเขาอยู่เนี่ย
หนูไม่ได้กินอะไรพร่ำเพรื่อนะแม่หนูกินของที่จะช่วยให้หนูสวยจนคุณหมอเนี่ยจะต้องฉีดยาให้เลยจ้า นี่เป็นเทรนด์ใหม่ของการกินคอลลาเจนนะเพราะว่าอันเนี้ย
อะไรนะ
คอลลาเจนนี่เป็นเทรนด์ใหม่ของการกินคอลลาเจนถ้าว่ากินมันจะเชยจ้า
หรอยังไงอะคะ
เพราะว่าอันเนี้ยคือ เพราะว่าเนี่ยคือ Bestural Collagen คอลลาเจนแบบ
เออ
gummy มีส่วนผสมของ Active Carbon
แอนแบบ
Collagen
เอา
มีส่วนผสมของ Advanced Collagen จากอิตาลีดูดซึมได้ดีมากกว่าคอลลาเจนปกติถึง 50% นะคะ คนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยก็กินได้ มีแอลกลูตาไทโอนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมีวิตามินซี
โอ้โห
100% กิน 2 เม็ดเนี่ยเทียบเท่ากับกินสตรอเบอรี่ 10 ล
โอ้โห
ูก จริง 10 ลูก กินก็ง่ายสะดวกสบายมาก ไม่ต้องชง ไม่ต้องเติมน้ำดื่มน้ำอะไรเอ่ยจะกินตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้
เออ
เพราะว่ามันดูดซึมง่ายช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยมันดีขึ้นด้วยค่ะแม่ไม่ลองดู
ขอลองนะ
จริง
กินด้วย
สวย
หมอจะดุ้งเลย
แม่กินแล้วสวยเลยแต่เนี้ยหนูกินบ้างหนูกินบ้าง
เราลองกินดู
โอ้
ไม่เลยหอมสตรอเบอรี่มากเลยนะ
ฮะมันหนึบหนึบมันกินมันเพลินอ้าวอย่างนี้ก็ไม่ต้องกินแบบว่าขนมนมเนยที่มันไม่ดีแล้วเนี่ยก็กินอันนี้แทนขนมไปเลย
ใช่แต่ว่าวันอันนี้คือเขาแนะนำให้กินบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยสองเม็ด
จ้า
เพราะว่าเขามีระบุไว้ข้างขวดอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ใช่กินง่ายแล้วก็ดีแบบนี้นะคะ Bestural Collagen
ไปหาซื้อได้เลยค่ะที่ร้าน Casual C นะครับผมสาขาสยามสแควร์ช่องทางออนไลน์เพจ Facebook Bestural นะครับผมหรือว่า add ไลน์ไปได้เลยที่ @ นะครับ Bestural ครับ BESTURAL ครับ
ใช่คุณแม่พิเศษนะคะสำหรับใครที่ดูรายการคุณหมอขาฉีดยาหนูหน่อยตอนนี้ inbox ไปสั่งเขาได้เลยเพราะเขาว่ามีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ด้วยทั่วประเทศเลยจ้า
เลิศ วันนี้คุณหมอจะให้เรารับรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
วันนี้ผมมาสอนเรื่องฟันคุดนะครับ โดยปกติคนเราจะมีฟันคุดอยู่ทั้งหมด4ซี่ครับ บนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวาสี่มุม
อ๋อในสุดใช่ไหม
ใช่ จริงๆควรเอาออกนะครับ อายุที่เหมาะสมในการเอาออกก็อยู่ประมาณ 17-18 จนถึง 20 ต้นๆครับ
คุดนั่นหมายความว่ามันจะไม่โผล่มาจากเหงือกเลยใช่ไหม
มีทั้งมีหลายแบบครับอย่างเช่นรูปนี้ก็อันเนี้ยโผล่มาเล็กน้อย
บางคนก็โผล่ใช่ไหม
อันนี้คือไม่โผล่เลย ก็ต้องเอ็กซเรย์ดู
มันก็จะบวมมันก็จะระอุความปวดอยู่ข้างในโดยที่เราก็ไม่รู้ต้นตอด้วยว่าปวดอะไร
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราปวดฟันโดยที่เราไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรเราควรจะต้องไปทำยังไงคะ
ไปหาหมอครับอันดับแรกก็ลองไปหาทันตแพทย์ดูแล้วให้เขาตรวจดู โดยทั่วไปฟันคุดคุณหมอเขาจะต้องขอเอ็กซเรย์ดูอยู่แล้วแล้วเขาก็จะสรุปว่าโอเคปวดอันนี้น่าจะมาจากฟันคุด
แล้วปวดฟันธรรมดากับฟันคุดมันแตกต่างกันไหม
อาการมันจะมีอักเสบของบริเวณเหงือกตรงตำแหน่งฟันคุดร่วมด้วย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าปวดแล้วฟันซี่นั้นผุแสดงว่ามันผุค่อนข้างใหญ่ บางทีเปิดปากก็จะเห็นแล้วว่ามันมาจากฟันผุ
คือเวลามองหน้าหมอใกล้ๆคือแบบมันเหมือนมีอะไรดึงดูดอะ
ดึงดูด
เนาะ
เออมันมีอะไรดึงดูดที่แบบอยากจะเข้าไปแบบแลกลิ้นอะ
นั้นทำเลยสิคะ ทำให้เด็กมันดูหน่อยว่าเป็นยังไงแรงดึงดูด
แล้วกินยาแก้ปวดมันจะหายไหม
ช่วยครับ แต่ว่าพอยาหมดฤทธิ์ก็กลับมาปวดเหมือนเดิม
ก็ปวดเหมือนเดิมคือง่ายที่สุดก็คือว่า
ต้องไปเอาออก
ไปปรึกษาหมอแต่เรากลัวเพราะว่าหมอฟันอะเป็นอะไรที่แบบว่ามันคือพื้น
พบแพทย์ดีกว่า
เสียววะเสียว
ฐานอะใช่มันเสียวคือไปเจอหมอแล้วมันเสียว
มันเสี่ยวมากกว่า ใช่
แต่ไม่ได้เสียวเสียวฟันค่ะ คือเราเป็นพื้นฐานของคนที่มันกินไอติมแล้วมันเสียวอยู่แล้วหรือแบบกินน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันจะ
อืมอืม
อย่างเงี้ย
อาจจะเป็นที่ว่าคอฟันมันล้นมันคือมันมีคอฟันมันสึกอ่ะ
สึกครับ
คอฟันคือไอ้ตรงที่ใกล้กับเหงือกที่สุดอย่างเงี้ยหรอแต่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ใช่ ก็นั่นไงนั่นหมายความว่าเธอมีปัญหาตั้งแต่เด็ก
คุณเป็นหมอเหรอคะ ฮะ
รู้เยอะว่าผมอีก <laughs> พอมันสึก
ๆไม่แต่จริงๆมันคือคอฟันสึกใช่ไหมใช่
เป็นไปได้ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งฟันมันตอนเด็กๆเราชิดใช่ป่ะแล้วพอถอนฟันไปบ้างอะ
เอ้า
ฟันมันห่างออกเงี้ยมันทำยังไงให้มัน
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะมัน
ก็มาทำอะไรเพราะมึงต้องจัดไง
ต้องจัดฟัน
อืม
ต้องจัดฟันให้มันเข้าไป
แล้วจัดฟันตอนอายุ32มาได้เหรอ
ได้ครับ
มือคนอื่นเขาก็จัดกันตอนบางคน30 40 50เขายังจัดได้เลย
ได้ครับ
และนี่ขอถ่ายมีอันนึง
เออ เออ
เป็นหมอเหรอ
ก็ต้องถ้าสมมติจะจัดฟันอาจจะต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วย
ใช่ต้องผ่าตัดกรามเข้าไปนิดหน่อย
เข้าไป
อุ้ยเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
แต่ดูดีขึ้นเลยนะดูดีขึ้นเลยพอผ่าเสร็จ
มันจะเข้าที่
มีแนวโน้มเหรอมันมีแนวโน้มจะสวยได้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่เธอเป็นจริงๆเธอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเธอก็มีความสวยอยู่นะ
ถ่ายอีกทีวันไหนอะไปผ่าตัดก่อนนะ ขอไปผ่าอยากจะสวยเหมือนเขา อยากจะสวยเหมือนแม่เขา
นี่ปิงปองถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าตัวเองมีฟันคุดไหมนี่ก็ต้องไปหาหมอฟันแต่ต้องลองดูนะว่ามีกลิ่นปากไหมไหนลองดูซิพ่นลมหายใจตัวเองซิ
จ้า ยังไง
ปิงปองเอานี่ไปเลย
ใกล้ขนาดนั้นเหรอนี่ปิดกำแพงไว้ด้วยนะ
มันไกลมาก
ไฮโฮป
นี่บอกเลยต้องรีบเอานี้ไปใช้นะคะยาสีฟันไฮเฮิร์บ Day and Night Care ตัวนี้เนี่ยมีสมุนไพรจากสวิตเซอร์แลนด์และญี่ปุ่นนะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปากทำให้เรามั่นใจตั้งแต่ตื่นจนถึงเข้านอนเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ที่เป็นห่วงหนูจริงๆแล้วไฮเฮิร์บเนี่ยเขามี3สูตรเลยนะยังมีน้องใหม่สูตรทับทิมกรอบก็คือ
ยังไงสิ ก็คือ
ทำไมไฮเฮิร์บไม่ทำสูตรทับทิมกรอบ สูตรทับทิมกับดอกเกลือบริสุทธิ์เพื่อการดูแลเหงือกแข็งแรงปากหอมสุดพลังและสูตรเจลสมุนไพรคุณแม่เป็นสารสกัดออร์แกนิกอ่อนโยนต่อช่องปากให้ปากหอมเย็นสดชื่นไม่แสบปากทำให้ปากเนี่ยไม่แห้งด้วยนะ
จ้ะ อุ้ยเลิศและที่สำคัญนะครับยาสีฟันไฮเฮิร์บเนี่ยมีฟลูออไรด์ 1,500 ppm ช่วยเสริมสร้างและเคลือบฟันให้แข็งแรงขึ้นสามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับที่ Lotus Big C Top Supermarket The Mall นะครับแต่ว่าวันนี้คุณหมอเนี่ยไม่ต้องซื้อนะคะเราสองคนเนี่ยเตรียมมาให้คุณหมอด้วยนี่เลย
เอามาเลยเซตใหญ่เลยครับ
เลิศ คุณหมอคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บ นี่ใช้ดีจริงๆนะตอนนั้นเราไปออกรายการพี่คิมอะแล้วคือแบบเราได้มาแล้วเราไปใช้ทุกวันเลยแล้วไอ้สูตรทับทิมกรอบของมึงอะดีด้วย
บางทีเดินตลาดสวนจตุจักรไม่ก็หิวหิวก็เอามาบีบนะ
ส่วนใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับไฮเฮิร์บนะครับเขามีโปรโมชั่นนะครับซื้อสูตร Day Night Care แบบแพ็คคู่ขนาด120 กรัม 2 หลอดนะครับจากราคา175 บาทเหลือเพียง145 บาทเท่านั้นนะครับที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนปีนี้จนถึง 20 เมษายนปีนี้เช่นกันครับรีบไปซื้อเลยจ้า
อันนี้คือ
ถึงเวลาที่ต้องฟาดฟันกันแล้วโจทย์ของวันนี้คืออะไรคะ
เดี๋ยววันนี้ผมให้ทำเป็นเมนูแซลมอนอะไรกันครับแซลมอนโรลให้ทำให้เหมือนเรามีต้นฉบับ
ต้นฉบับที่อยู่ด้านหน้าของเรานี้
จะเลิศหรือจะเละ
จะเลิศหรือว่าจะร่วง
ก็ต้องรอดู
ใช่แต่ฉันบอกเลยนะเรื่องของการแข่งขันนะฉันไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
ฉันบอกเลยนะเรื่องของการแข่งขันนะ ฉันไม่เคยชนะเลยอะ
เริ่ม
Battle
เป่ง
อ๋อ
ปิงปองเนี่ยแค่เริ่มก็ผิดแล้ว
โอเคระหว่างนี้นะคะพอใส่ถุงมือเสร็จปุ๊บเฮียออฟหันมาเสร็จแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยมันมีสองด้านคนที่ฉลาดเท่านั้นเขาถึงจะรู้ว่าด้านที่ขรุขระเนี่ยมันจะกินกับข้าว คิดค่ะคิดหน่อย
ปิงปองลืมใส่อะไรไหมนะ
ลืมเปล่า
อย่าลอกตัว
เอ้
ไหนแล้ว
ย ใช่ไหมค่ะใช่ไหมค่ะ
เขาไม่ให้ใส่ไม่ให้ใส่
อย่าใส่ไปใส่มา มาใส่มาเซ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า
ของฉันก็คือจะอาจจะภาพอาจจะดูแบบเละนิดนึงแต่ว่ารสชาติอร่อยนะใช่อันนี้ไม่เป็น
แต่ว่า โทษนะคะรสชาติอร่อยมันเป็นซอสสำเร็จมาของร้านเขาค่ะคุณภาพ ingredient คือของทางร้านค่ะ
ก็ไม่รู้แล้วกันให้หมอเขาเป็นคนเลือก
ให้หมอดูสภาพแต่ไม่ใช่สภาพอาหารนะคะสภาพร่างของพวกเราด้วย แล้วก็ชิมอาหารค่ะ
โอเคครับ
แม่
อ้ายเละ ระวัง
อืม อืมอร่อยอร่อย
เห็นไหมซอสสำเร็จ <laughs> นี่ดูของปิงปอง
รสชาติมัน
นี่ไม่เอาแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมอเขาอยากจะได้ชิ้นแบบที่มันสุกๆ
เอาชิ้นเล็กๆดีกว่า
โอ
หน่อย้
โอ้ยดูมันดีมันแกล้ง
แกล้งเหรอ
ในแกงมันก็ต้องมีแบบนิดนึงหน่อย ตัดเลี่ยงค่ะ
มึงดูแลดีจังเลยอ่ะ
เป็นเด็กดีนะ
ไม่กินวาซาบิเยอะเลย
มึงแกล้งเขาเหรอ
โอ้ยเจ๊แต๋วมึงมาแรงนะมึงมาเตรียม มันก็ต้องมีแบบให้วูบวาบไงเพราะเมื่อกี้เนี่ยอันแบบมันไม่มีอะไรวูบวาบไงอะดรีนาลีนหลั่งไหม
หลังหลังหลัง
เหรอหลั่งเลยมิ
หลัง
ไหนอะ ไหนอะหลั่งออกมาดิ
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หมอต้องเลือกแล้วว่าใครที่ทำผลงานได้ดีที่สุด คุณหมอคะ
ฉีดยาหนูหน่อย
เอ้ย
งั้นวันนี้ผมขอเลือก พี่ออฟครับ
เขาเลือกใช้ตั้งแต่แรกแล้ว
ฉันอะไม่หาผัวเป็นหมอหรอกวินมอเตอร์ไซค์ก่อสร้างตามไซต์อะไรแต่อะไรก็มีตั้งเยอะแยะ แต่คนที่ฉันจะเอาเป็นผัวก็คือหลวงพี่ นิมนต์ค่ะหลวงพี่
มาฟังก่อนเร็วว่าทำไมเขาถึงเลือกฉัน
เตงทำไมถึงเลือกพี่ออฟมาเราทำดีมาตลอดซูชิเราทำเลียงสวยกันทั้งคำซูชิเราทำเลียงสวยกันตลอด
สู้อะไรนะ สู้อะไรนะ คือเขาไม่ได้เลือกจากแค่ challenge เว้ยเขาเลือกจากตั้งแต่ต้นรายการที่เขามาแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาประทับใจใครใครที่ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นกันเองแล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจไม่
เป็นนักร้องหรือเป็นแรปคะ แรปเลยเมื่อกี้
ไหนทำไมคะ
ก็ซูชิอ่ะ ของปิงปองผมไม่ค่อยกินเผ็ดเมื่อกี้วาซาบิเยอะเลยครับ
เธอเลือกที่จะกินซูชิขนมปังไส้กรอกงานวัดเหรอ ทำไมขนมปังไส้กรอกงานวัด
แล้ววันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้เนาะพบกับแม่ปองและลูกปิงปองได้ใหม่ในคุณหมอขา
ฉีดยาหนุนใน
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow แล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุดท้ายก็ได้ผัวกลับบ้านแล้ว อะไร
อย่าพึ่งนะ
ก็
ปิงปอง ไปสงสาร ไม่
โกรธเลย
มึง ทำกูได้แต่มึงจะทำหมอได้ไหม
เธออะ
เฮ้ยโอ้โห เอ้า เละมากเลย
อ่ะระหว่างเราเซ็ตกล้อง ติง
ครับ
เล่นกัน
หมอก็ไปเชื่อทุกอย่างเนาะ
เออ
ตอนมาบอกอายอายนะหมอ
ตอนคุยหรือไม่คุยเลยพอย้อนจัง
แขกเหรอ แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
ฉีดยาหนูหน่อย